ในน้องยิงเสียงหนุ่มเอ้ย อ่อนดังสุดเต ไว้ว่าเฮาปีได้น้อง มีกรรมกู้สุเทเล เทือกเลยมาเฮ็ด การกายะกู้สู่วสีกู้สู่มโนกู้สู่ซบโตหัวใจสามทาน ตำดีปวยวิหารกันจ้องลง น้องก็ ลงไหนในน้อง อันในสังเดมีปู่มนสร้างโกลิงเขาเลปามุนมัดเขากาหุมปา อันเป็นปาสร้างมวยสาขนอลุงใจ สร้างใส่เขาเลปาสร้างมวยสาเขาเส ผมปาอันย้อนความมาหาพี่น้องเฮ็ดโฮมหอมนั้นไหนมันก็เหมือนกันแลอันใน น้องยิงเสียงหนุ่มเอ้สู่มาปล่อยใน
เอาค่ะปีใจเสียงวันไหน
สู่น้องยิงเสียงหนุ่มมาปล่อยในใน ส่งมีตังซื้อใจไหนไหน
ลองดังซื้อใส่อันนั้นเกี่ยวว่าเกี่ยวซื้อว่าซื้อน้องเสียงหนุ่มสู่บุกใครลืมดังมือยาวค่ะปีใจเสียงวันไหน
พี่ก็เหมือนน้องก้อยหนังกะยาวในก้อยกา ลองตั้งซื้อ อันน้องซ้ำพอใครลืมตั้งมือนั่นใน น้องหลัดในปีอินหนึ่งสองไรนี่น้องเสียงหนุ่มไหม
สวัสดีค่ะในปีใจเสียงวันไหน ลองตั้งเปียวตั้งซื้อน้องเสียงหนุ่มบุกใครลืมตั้งมืออันวันนั่นใน ข้อที่หนึ่ง เลยมาหกพันปีใจเสียงวันเขาเล อันเป็น ลุง
ลุงสังกอลิงเขา
อันเป็นลุงสังกอลิงเล มีปาสังมาเท้าเขาเก๊กเสม
ปาจังมา
ลุงซายใส่เล ปาสังมวยสาวเขาสุงสันอาหาสองก็ปีเลยน้องเลยมาเห็นความยอดทอว่ากันอันวันนั้นในก่อนสุงสันใส่น้องเสียงหนุ่มสู่ไว้อันหนึ่งกุ้ยกะว่าสัมเทีย ข้อที่สองได้มาหันพี่น้องเสียงเต็งเมืองคำนองกอค่ายชิมเอาเขาจะมันพี่น้องปางมือเท้าเขาจะพี่น้องกองล่างปางนิ้วเขาเขาตั้งมือตั้งเสียงในในอะไรมาพบมาหันกันคำขึ้นในในกอสุงสันใจน้องเสียงหนุ่มสู่ไว้ในเปลี่ยนไว้สองลองสองตั้งในกุ้ยกะว่าเมื่อในตีเลยก้างผัดยันก็ตั้งตั้งยันก็ตีตีมานั่นใน ปีใจเสียงว่าไหนน้องเสียงหนุ่มเด็ดตั้งอย่างตั้งบองขยาว
เป็นซึ่งนั้นน้อยยิงเสียงหนุ่มเฮ้ ปนน้องมองก็ปีก็อำเปียว อันในหนังฮือ ให้อัน ปอสร้างเมสร้างเขาปอมุนเมมุนเขาปอเลยหูซ้อนนั่น ลัดในปีแล
สังวาไม่ดีเสียงวันก็เป็นปี เมื่อปีเล็กน้องน้องเลยปีอันสีหลังหอเฮือนมา ข้าท่านใจก็เป็นปีเล่นสี เสียงน้องยิงปีคืนและถาม
ถามให้น้อยยิงเสียงหนุ่มเฮ้ลองอัน กลางใจในข้อน้องมีนั่นใครทำซึ่งในก็ ทำมาเลย
สวัสดีทอมาก็ทอมาก่อนนะบอกกาปันกันหิวสาเมเสียงน้องมือถามก็ความหนึ่งคนในกำอย่าปันเฮืองบานเก
จะได้ปันเฮงปันเกิง ปันให้เพี้ยนเปลี่ยนความเรื่องนั้นอิ่มไว้เสียบอกนาน้องให้สันนมนะ
ในที่ปีน้องที่ทามาที่มือที่สาปีปัทมาตีเงา ยานสู้สองนอสินุ่มนอจาน้องปากกาตาดปียังมือใส่ผาตายานวันยานมือ ใส่ก็เป็นปีสาวยามมาใส่เปียวสุดตาเซงสุดตาเซงยันดีในวันเมืองปีสาวอยู่สิ แค่ ลัดขึ้นส้มตาปุงต่อตะปาสิลิมาวัดถึงนี้ในกี่ปอยกี่ละเมื่อยังคำขึ้นในใสเปียสาวน้องไปอ่างเสคา ทำให้ปอเจียงเลียง แส สู่ปีมาพวกยาลองเมียวในแน่นา นา สวัสดีเช้าวันก็เป็นปี ปีที่เดียวมันได้ปล่อยกวนขึ้นยามขึ้นในปีเก่ามาญาสลายไหลซึ่งให้ปล่อยเป็นที่กลางใหม่ตั้งศูนย์ตั้งเฮา ขับเอานานอ่อนนวลของสองห้อง สวัสดีมาตั้งตา ข้าอ่อนคำขึ้นในอยากไป ปนุสังมีสังเขาเลยดังมา สองปีตั้งขึ้นตอบขอบเดียนปีทอดเด้ ใส่ก็เป็นปีสาวเชียนหมอกสู่หมอกเอาในเราก็เป็นปีสาวในกี่ปอยกี่ละไม่ปิดไงบริเป็นปีมาติดว่าปีมายิงช่างเมียว หันอีสานมีใจก็เป็นปีสันปีใหญ่ บ่ไม่แม่นคืนลัดมา บานอันเปียวเลยมา หันนั่นนอ นอ สวัสดีค่ะในปีใจเสียงวันไหนใน จิมมือปีเอาปีเฮาเขาลูกเอาเสียงเด้งเมืองคำเมืองปัดเห็นเทเลยผัดยันเฮ็ดยันเยผัดยันบ่ยันเมมาติมันปีเก่ามาซ้อมดังเส อำนั้นมาแผวในปอยในลำในปีเก่ามาหันสังหลายลายหนังถึงบดเดเลยเปลี่ยนปีใหม่ตีต้องหมายหาสองก็ปีเลน้องเลยดังนั้นก็แค่ซื้อมานั่นเลยลัดบันน้องคะเลปีใจเสียงวันไหน
เสื้อเมียนาน้องยิงเสียงหนุ่มเออในน้องยิงเสียงหนุ่มก็ เลยถามปีมาซึ่งไหนตอนตา อันปีเลยผัดเฮินผัดเย ยันปอเมมาตาญาติกาสวยเมียวพี่น้องมานั้นไหนปีมาทบยาสั่งหลายๆนั้นน้องก็ถามกว่าซึ่งไหนนังฮือปอสร้างเมสร้างเขาปอมนเมมนเขาปอเดเป็นปีมาตีตองนั้นปีเด็กขึ้นลัดนี้น้องไว้นะน้องยิงเสียงหนุ่ม
ลัดคะเลลัดคะเลปีใจเสียงวันไหน
สวัสดีน้องเมื่อไกลน้องก็ตั้งทำพี่ก็มาหันเส สี่ก็หามาสามก็จอมเอกสองก็สมันซ้อมเต็ดซ้อมหลังนอก็หนึ่งตีนออำหันสั่งรวมรวมลูกลูกเห็นนั้นซ้อมตังยิ่งนางเออเฮาพี่มาเลยทบอยู่มาเนี่ยพวงเมื่อยามนั่นนอสุนอ อันก็คนหนึ่งในที่นอนนอหือเลยหันลวงตังเสียงหือหนึ่งยิงเออมันลมมันลุกเอ็นว่าเหมือนยังไงพวกนวลนกเสียเลลืมขี้ สังวานี่เน้นว่าไงพ่อเมียนั่งว่าจาวาน้องก็ถามกว่าว่าเจตนาพี่หมวกใครที่ไหนน้อยปอลอเมียเตือนทุกเมืองก็ขมันเขาก็จอมที่ ยิงเออพวังเมื่อเฮาปีมาหุมยาที่ซ้อมเสียนตาเสียนตังที่นางเออนอนอมันเปลีสำอามที่ใจที่คอเนียนนานนาวาเหมือนนางอะไรเปลี่ยนเสียงเดียวนั่นเออนอเหมือนห้างอันสา ใจพี่เฮาได้นมปอหูเลียงใจ ปอน้องยิงหูในก็ขึ้นตอบเนพี่เฮาเมื่อยามไม่นาสุนา หาสุนา นอ น้องยิงเสียงนเมื่อในเมื่อปีมาสมตั้งนั้นปีมาหันสี่ก็หามสามก็หามเอกสองก็เต็กซ้อมหลังก็หนึ่งอ่ำหันสังลุ่ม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 ปอตันพุกสุยานอนนกนาถือในว่าน้องยิงเสียงนเมื่อในนะ
สวัสดีค่ะนอปีใจเสียงวันนี้ในเมื่อเลียวในเด้ ปีใจเสียงวันเขาซ้ำปีงานน้องก็ว่าค่ะเนาะก็กะว่าตอนตาอันน้องผู้ไว้ในตัวในคิงในดอกเด็กกว่าเมียนจำนางอันปีใจเสียงวันเขาตาน้องมานั่นใน ไปถอมคาเลนะปีใจเสียงวันไหนสี่ก็หามในค่ะเนาะสามก็
สาม เอก
สามก็เอกในค่ะเนาะสองก็ห้องซ้อมเด็กก็หนึ่ง
เต็กซ้อมหลัง
เด็กจอมหลังในค่ะเนาะก็หนึ่งซ้ำอำผู้สั่งล้มลุกล้มลุกในค่ะ เอาค่ะ
เสียน้องยิงเสียงหนุ่มเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ในใจเลยว่าซ้ำปิญญาน้องในก้อมใจปิญญาแท่งปิญญาในนั่งเฮเลเฮาพี่น้องเตโฮมห้อมซ้อมกันขึ้นใหญ่ใหม่สูงในน้องส้มในน้องฮะ
สมค่ะสมค่ะปีใจเชียงวันไหน
ย้อนเปิ้นนั่นแหละปอหมุนปอจ้างเขาสองใจเห็นนั่นน้องก็
สังวาในกูซอยยินก็ยินเอาลีลีดวงเอาเลี้ยงเลี้ยงก็ไม่น้องปีตีลัดในสู่เฮียงเฮียงไปทอมเงามือไปนอ ในที่น้องปีตีชกเมื่อทอกามากานี้ปียามใน สางซื้อมาซื้อในก็เอาสางซื้อมันเลยเมาในกูซอยปีคืนปล่อยวางเป็นชีกรรมนะปีชีกรรม
เมาเลนนัดเตปิมยัดพักใส่ซาก็เหลียวนะน้องนะ
ข้ามาก็เป็นปีสาวของปืนตังผู้หาน้องยินเอ ว่าน้องที่ก้อยกินเพตางซื้อตั้งใจที่ในคำทวมดองบัดกินเอา อย่าปล่อยปนเอาเลยดังเงานะพี่นา นา
ปีมปันน้องยิงเสียงหนุ่มเขาเงาเสียปอกมา ปีปันน้องยิงเสียงหนุ่มเขาให้บ่ได้ยุ่งตาเสเนี่ยนะ
สังวานะเดียปีซอยเสียงว่าก็เป็นปี ลายสี่ก็หามสามก็เอกปีสามก็สองสองก็สองเด็กปีเสียงลิ้นน้องปีก้อยหมอกาไข่ที่ในสายไปตัวทำไมข้อความกันนะ สวัสดีเสียงมันก็เป็นมีลองสีก็ว่าปีปามาเป็นทัดลมทัดลินทัดลมทัดพยุคำสานาคูบานสานาอันไหนเฮาน้องสลัดนางที่นี่ด้วยลูกปีเนด้วย
ทรงดีๆนะน้องหญิงเอ้ย
ในปีด้วยกันลูกปีเมื่อนางสาวก็ปีบอกอาใครที่นี่คำสาก็เป็นปีสาวเฮาน้องตีลาดนางแมงเป็นอีสานนี่กุยกุย ในปีสามปีลองสามก็คือเป็นตานะศีลภาวนายุคการคำสินหอม หาน้องมาวนด้วยที่ไว้ปีหาน้องในก็ไป ปองอย่าไปว่าคนอย่างปีลำเผาลำปกลำยกเห็นนานนะปีนา นา
ปีมวานาน้องหญิงเสียงหนุ่มเอ้ยไหน ปนน้องลำมาใส่ไหนก็ปีก็ หัวใจไหนก็ยังน้อง
สวัสดีเสียงวันก็เป็นปี ลองอันสองก็คือเป็นตานะ คือเป็นตานะ เคขาสายก็เป็นปีสาวเฮาน้องปากว่าเขาเป็นตานะตาซาสายก็เป็นปีมุนชาหนุ่มน้องอ่อนปีลาฟ้าได้อับซีพอจะเลี้ยงมันนี่ก็ควางปนา ในตีเลือจีเสียงอ่อนน้องในกา ตาวันตาตานา อันนั้นในซอยก็เป็นปีสาวเสียงน้องตาวันตาไม่มีหัวใครเฮาปีเปลี่ยนกามยังปีเปลี่ยนเลยค่ะ
อันปีถามน้องในเหมือนหนังยาโหไข่เด้ในในน้องน้องอีสังหนุ่มเอ้ย
ในดีคำสามปีอันนั้นก็เป็นสีกุศลอากุศลอาลอลอปีจองเมียในปีน้องอ่อนปีจันกว่าลิจองใจจริงไต้นอนยองว่าคู่บ้านนะคะ ใส่ก็เป็นปีเจ้ากำไรเอาน้อยยิงลัดปันปีที่ในสั่งซื้อมันซื้อมันใจในก็ใส่ ยา ปีปล่อยปฏิกินนาน้องไม่อก ใส่ อย่าปล่อยปะน้องไม่อก ใส่นะพี่นา นา สวัสดีเช้าก็เป็นปีสมัครเทียงคนหนึ่งปีอมุสามปีดังกว่าตั้งเมาคิดเป็นตาสู่ตั้งเฮาอยู่คำชายปีกวนลี สวัสดีตาจึงไม่สี เลี้ยวซ้ายก็เป็นปีอาสาสุปีมาทาตาปียางยางปานเฮาหนอปีปานเฮา แล้วก็เป็นปีเจ้าความน้อยยังเดียวละดาดพวกมาตุ้มเตียน ในไอปีสั่งซื้อมันซื้อมันใจมัน มัน ในก็ใจปีขึ้นจานปันน้องมาให้พอเลยเสื้อใจ และมี น้อง
สังวานี่เนียนวงในที่เลยว่าเมียนว่าเมียนเยานาน้องนาพอตันมาคือซาปาเกียนนอเลยลอยอดผักไผ่วานว่ามันนะวานเออสวย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ใจเสียงวันนี้
สั่งว่าคำในกึ่งตันพอเขาเปลี่ยนเสียงหนุ่มหนุ่มเสียงน้องน้อเขาเปลี่ยนในหมอเจ้ากวางสื่อลืออย่าสั่งพี่มางานความน้องนางดัดมาหนึ่งคนหนึ่งความในมันมันหลายสวยแสนคง
สวัสดีค่ะในปีใจเชียงวันนี้อำยองแต่นั่นก็เลยอยู่ค่ะปียองตันตันยองให้มีหิกมีหันคะเล
เนี่ยเนี่ยเล่นสิ่งเสียงหนุ่มว่าพี่ก็อยู่อยู่ได้นั่งว่านั่นอ้อเหมือนนางนอนก็ปากลาตั้งเสียงเสือในอนอมันน้ำเปืองใส่ความลง สวมเยาสัว สวมเยาสัวอันว่านอทัดอินทัดน้ำทัดไฟ ก็นอให้พอได้เพียง เพียงกันเสียงเสือในในก็มันเมียนกำเลียว สุนา
เอาค่ะ
สุนา นอ
เอาค่ะค่ะส้มค่ะส้มค่ะพี่
สวัสดีเนี่ยน้อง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 ก็ว่าเขาเปลี่ยนตานาศีลภาวนาวาเฮ็ดกว่าลองสามท่านนอเปิ้นอำสานเอาเยานอและเสือสายาเปียวลีสัตว์ผีสัตว์กว่าในบ้านเมียนกำเลียวนอสุนอ
ค่ะส้มค่ะพี่จ้าเชียงวันไหน
สวัสดีเนี่ยเสียงหนุ่มน้องนอลวงน้องก็ถามกว่าว่าพี่ก็ตักกว่าลาดกว่าลวงเจอในมันตัวมันเมียนเจอในอนอสังเจอมันถึงนอตาลีเขาน้องเย็นเขาเปลี่ยนไม่เอินเขียวกึ่งเทียงตาก็นอปีวันสั่งสู่ในเมือง สังวันนี้เนี่ยน้องหลอนน้องก็ว่ากว่าว่า เมื่อนางเหียบกว่าว่ากูสู่อากูสู่สองดวงนั้นนอพวงลวงเลยก็ลายเอานอเนี่ยเสือในเออนอนอมดีไลเงาเงอเสียเลนวนคุยเสียเลนวนเลย อ๋อนอตื่นหูง่ายเอืองอันก็กวนหนึ่งอันลุ่มล้อลุก อันลุ่มล้อลุกง่ายพุกนอใกล้นอนนานก เหมือนยังสู่เลเฮาแต่ง่ายยังเศร้าเลหูหูตักเมาลอนเมื่อไร อันในนอน้องยิงลัดมาก็เฮาเมาคุณพี่เลี้ยงใจสุนา หาสุนานอ
สังวานทีตะกันปีก็ไม่บุกนี้สุดทางปีปรึกษาขึ้นตาม น้องปีดีขึ้นถามซ้อมด้วยว่ามุยก็เป็นปีอื่นนั่นเม กาย สังวานทีปีสังเสลเจ เจ้าหนุ่มน้องอ่อนปีไปเลยมีลูกสายไผ่วันสาคุณปีจึงเคยสู้ลักเลยนันสายเมื่อเขาเป็นก็ตามใจในห้าวันสั่งสายปีคามนะ
ลองอันที่ถามน้องหญิงแสงหนุ่มเขาแน่จองเตเลยผิดก็พูดเนาะ
ใส่ก็เป็นปีสาวอามิวก็เศร้าก็หวานกูเมืองปีสาวน้องอามิวสาวเศร้าก็ดีก็ตั้งได้เสียงเรียกนาน้องไป อยู่มา สิบก็อ่ำอยู่มาสาวก็อ่ำอยู่มาน้องกลับเลยเอาหน้าอกดุมสู่เลยเฮางบจับ กันนอ นอ สวัสดีเสียงว่าก็เป็นปีตอนตอนน้องปีที่นาตอนตาที่เลยพิเจกามีสู้ปีลูกเจกามีหมวก เจ้าน้องอำปล่อยปันให้มันเป็นออก
สมเด็จนะพ่อน้องหญิงแสงหนุ่มเขาลัดมาซึ่งนะ
อันนาต้นเสียงน้องที่เขียนอีสานก็ดินนำปันปีเฮา ในที่ปีบุญตันตาปาภัยเสียงว่าน้องแม่สุดที่ปีเก่าอยากทำน้องตาทางคาปีน้องปีไปเลยมีเสียศึกษาก็เด็กเปลี่ยนพวยนาปีไปเลยมีก็อยู่ลอยฟังเดเปียนนั้น ใส่ ก็เป็นปีสาวอันน้องเลยมาทุกผู้แม่ยาปีเฮาคำขึ้นในเสียงน้องที่ดินละทามาปะละปา สู้มันเบามีลูกใจ ไผ่ วันปีกำใจ นะพี่นา นา สวัสดีว่าสางปีปีเขาตา ปีจางปะมิจิสิสากูเดียปีมาคุยอยู่เลยน้องสุดข้างไปมองเส้นตาเส้นตาคนปีกินเพียวเอ ในปีวันสามปีจาลาซื้อลีอามาใจที่นี่คำว่าปีขึ้นว่ากาปานน้องเมื่อยามเดียว สวยนอจากสุปามีมี ใส่ก็เป็นปีตาสั่งซื้อใส่ปีห้าไม่มีก็ฟังปีก็ดีเรียกอีน้อยพยอนปากกา ทำเครื่องตัวให้เลี้ยงใส่ จางสุปมีลูกยิงแพ้ ปี นา
สังวานีเนียนวงปีในที่เจมกาเลียเรียกตัวใหญ่พันกว่าว่าฝ่ายามาตาปลอเม นวงปีที่หูตะกาวานอลุยังเปิ้นตังเวมันยาเสียบสาปีกางก็นอก็วนห่มข้างที่นางเฮาไปเปืองปามีผู้กองเลยนาสุนา
สุมยาค่ะสุมยาค่ะพี่ใจแสงวันไหน
ไม่สูงสีกำขัน
ไม่สูงค่ะ
ซ้อมนัง
อะไรแค่สู้ถึงมาปีสองห้าปีเลยนอกใน ให้มีดังหันใจสีกำค่ะ เอาค่ะลอยๆค่ะเมื่ออยู่ลีกินหวานเหตุการณ์ขึ้นใหญ่สีกำค่ะ สวัสดีค่ะมีดังหันใจสีกำค่ะนะไม่สูงไม่สูงใจสีค่ะ